ต่อไปนี้คุณจะปลูกอะไรปุ๊บก็ต้องซื้อเมล็ดใหม่ตลอด
สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเย็นๆนะคะ
ทั้งที่เมื่อก่อนวิถีชาวบ้านวิถีคน
กับ sister story
ใช่ไหมทำราคายังไง
หน้าบานๆอีกแล้วนะคะ
ถ้าเป็นอย่างข้าวเนี่ยเราก็คือนอกจากได้ผลผลิตเสร็จแล้วใช่ไหมต้นกล้าที่เราเคยมีเนี่ยเราก็เก็บไว้เพื่อ
ยามเย็นวันนี้ก็ กินก๋วยจั๊บเหมือนเดิมนะคะ
ถูก
ปีหน้าต่อไป
ถ้าสมมติเราจะพัฒนาสายพันธุ์ปุ๊บเราไปเอาข้าวพันธุ์ใหม่ของเขามาปุ๊บใช่ไหมเอา
เพราะว่า เป็นเด็กเส้น
เราเสียเงินเนาะ
มาปลูกปุ๊บ แล้ว
กินไปด้วยฟังเสียง
ปีหน้าก็ต้องไปซื้อเขาอีก
พี่มดดำไปด้วยนะ
ต้องไปซื้อเข้ามาอีกก็เสียเงินเพิ่มมาอีกทั้งนี้เราก็
ถูก
โอ้คงไม่คิดนานหรอก
สามารถทำเองได้
เอาง่าย
อาย
อย่างเช่นเครื่องสำอางขายอะไรนะ
พี่มดดำเขาแบบว่าเล่าข่าวแบบ
ถือว่าเป็นเครื่องสำอาง
กล้านะ
ใช่
ใส่อารมณ์มากเลย
ของคุณขายอะไรของคุณขายอะไรนะ
โทมิน
โทมินวิตามิน
เครื่องสำอางไหม
ทำไมคุณไม่พัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวเองบ้างอ่ะ
หมูยออุบลเจ้าเดิม
คนไม่เชื่อถือเหรอฮะ
ไม่
เพิ่มเติมเพิ่ม
ไม่แต่ของพี่แบรนด์ไทยถูกไหม
ใช่
ถ้าแบรนด์ไทยก็
แล้วสรุปก็ยังมีผลิตภัณฑ์นี้ก็มีคุณไม่ต้องทำสักอย่างหนึ่ง
ไม่ได้
เราทำอะไรอ่ะ
อาริโช
ยาทำไมแม่ ยาทำไมตามมดดำ
ไม่เอาดีกว่าเอาตาม นะเขาบอกไอ้เครื่องสำอาง
กินไปแล้วก็รัดเอวไปด้วยนะคะ
เรามีจดระบบจดแจ้งก่อนผลิต
ยังมีเอว
ใช่ถูกต้องก็ผ่านทางอย.
ถูกต้องไหมฮะ นำเข้า
อืม
จะทำให้สารบางอย่างประเทศไทยอาจจะต้องห้ามสารนี้สารนี้ถูกต้องไหม
เส้นเหนียวนุ่มชุ่มใจ
อืม
อย.จะต้องตรวจกันสารนี้ได้หรือเปล่าได้นั้นได้หรือเปล่าแต่ถ้าสมมุติไอ้ตัวนี้เข้ามาปุ๊บคุณเอ้ยไอ้สารต้องห้ามทั้งหลายจะเข้าตลาดง่ายขึ้นเลยค่ะ
ใช่เพราะตอนนี้จริงๆอย.จะมีข้อกำหนดในสินค้าแต่ละประเทศเรื่องของสารที่ใส่ลงไปอะไรเงี้ยในปริมาณที่เท่าไหร่ซึ่งแต่ละประเทศจะไม่เท่ากัน
อร่อยมากๆมันจะเปิดเพลงให้ฟังวันนี้
ถูก
ประเทศไทยก็จะมีมาตรการของประเทศ
เพราะฉะนั้นเราจะมีสิ่งที่ระบุอย.เขาจะระบุมาเรื่องของผู้บริโภคเขาจะระบุมาแล้ว
ใช่
เมื่ออีตัวเนี้ยเข้ามาปุ๊บเนี่ย
วันนี้อากาศร้อน
สรุปแล้ว ไม่ต้อง
อืม
สิ่งที่เรากันกันมาตั้งนาน
เข้ามาได้
เข้ามาได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเขามีระบุ
เมื่อวานทำคลิปเสียงไม่เข้านะคะ
ความถูกต้องในการ
หมายถึงในประเทศที่เราอยู่ในกลุ่มสมาชิกนะ
ก็เลยอารมณ์เสี ยมากมากที่สุด
ถ้าเราไปร่วมกับเขาปุ๊บการประเมินความปลอดภัยของรายการสารน่ะอาจจะไม่ใช่ของไทยไม่ใช่มาตรฐานไทยแล้ว
ไม่เหมือน
เราต้องไปใช้มาตรฐานเขาแล้วมันคุ้มกันไหม ถูก
คือได้ไม่คุ้มเสีย
ถูกเอาง่าย
คุณนพคุณในแฟนเพจบอกง่ายๆเลยครับ บอกพ่อคุณมดดำให้ปัดตกตอนเข้าสภาได้ไหมครับ
อุ้ย
คุณมดดำต้องไปคุยกับ
สมุนไพร
พรุ่งนี้
ฟังต่อไหม
จะทำผัดสปาเกตตี้
ฟังสาวฉันขอร้องนะเธอ
ตามคำเรียกร้องของ
ฉันทำกันบ้านมาเพื่อเธอเพราะว่าเธอแบบเลวไง
น้องน้ำพูนะคะ
คุณมดดำครับช่วยอธิบาย CPP หน่อย
อย่าลืมดูแล้วทำให้ลูกกินด้วยนะเราจะทำ
โอ้นี่
แล้ว
อร่อยล้ำเลยแหละ
แม่ คือ อยู่ดีๆแล้วชั่วไงนึกออกไหมการทำงานกับพิธีกรชั่วมันต้องปรับตัวให้ทัน
สูตรก็คือ ถ้าคิดว่าอร่อยก็คือเป็นสูตรแล้วแหละ
อยู่ดีๆปุ๊บคุณมดดำครับประชาชนอยากจะรู้สิ่งนี้อ้าวแล้วคุณจะไปรู้จากไหนล่ะ
อ๋อตอนนั้นยังใหม่อยู่ตอนนั้นยังใหม่อยู่
ยังไม่รู้เลย
ไม่ใช่คือจริงๆแล้วเนี่ยมีมาสักพักนึงแล้ว
แต่หมายถึงว่า
ตัว CPTPP เนี่ยแต่ว่าคือมันเหมือนกับเอาพูดตรงๆนะไม่ค่อยมีใครนำเสนอเรื่องนี้เลย
คนยังไม่ค่อยรู้จักยังไม่ค่อยเข้าใจใช่ไหม
ไม่ใช่คนไม่รู้จักคนบางคนรู้
หน้าดำ
คนบางคนก็รู้นะแต่ว่า จริงๆเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างจะซับซ้อน
แว้นรถตากแดด
ก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวงั้นขอไปศึกษาก่อนเดี๋ยวก็บอกมดดำมดดำเอามานำเสนอหน่อย
แว้นมอเตอร์ไซค์ตากลม
อ่า
เนี่ย
เขาไปทำการบ้านมาให้แล้ว
อย่างสมุนไพรไทยเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้ประโยชน์ด้านภาษีในการส่งออกยาสามัญนะฮะเพราะแหล่งวัตถุดิบไม่ใช่ประเทศสมาชิกอันนี้น่ากลัวแหละ CPTPP ไม่ได้ประโยชน์จากด้านภาษีในการส่งออกเครื่องสำอางที่ใช้สมุนไพรและที่สำคัญยาหมองยาดมอะไรที่เป็นยาแผนไทยสมุนไพรทั้งหลาย
อืม
ส่งออกไม่ได้ค่ะ
อืม
คุณคิดดูเองแล้วกันหรือแม้กระทั่งเขาบอกเครื่องมือแพทย์เนี่ยจะมีขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเกิดขึ้นอย่างมากมายมีสินค้าที่ใช้แล้วเนี่ยเข้าประเทศโดยไม่ต้องเข้าเสียภาษี
ขออนุญาตเหรอ
ทุกวันนี้แบบ
ไอ้พวกนี้
น่ากลัวทุกอย่าง
เมอีกหน่อยมันจะเข้าประเทศไปโดยไม่ต้องเสียภาษีนำเข้าส่งออกได้ค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงระบบการขึ้นทะเบียนเนี่ยแล้วก็การควบคุมเนี่ยก็จะเป็นไปตาม
น่ากลัวกว่าโคโรนาก็คนนี่แหละค่ะ
TPP ก็คือตามของเขาไปเลย
CPTPP
ใช่เฉพาะ TPP เฉยๆ
ยิงกันตายทุกวัน
PP
นะฮะนะครับแล้วก็บอกตกลงแล้วเนี่ยเราได้เสียมากกันสรุปประเทศไทยเนี่ยจะได้หรือเสียมากกว่ากันเขาบอกว่าหากมองประเมินเศรษฐกิจของประเทศไทย
คือไม่เข้าใจว่า
GDP ของเมื่อปี 2562 เนี่ยสภาพัฒน์นะฮะเขาเผยว่าประเทศไทยมีการเติบโตทางเศรษฐกิจอยู่ที่ประมาณ
อืม
17 ล้านล้านบาท
ทำไมคนเรามันโมโหแล้วมันต้องฆ่ากันตายได้เนาะ
โดยมาจากการส่งออกมูลค่า 7.5 ล้านล้านบาท
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่จะมีความเกี่ยวข้องกับสินค้าการเกษตรขณะที่การท่องเที่ยวเนี่ยมีมูลค่า
อีลุงที่อายุ 80 ฆ่าเมียโอ้ย
2ล้านล้านบาทซึ่งธุรกิจบริการเป็นส่วนหนึ่ง
อยู่กันมา จนจะเข้าโรงอยู่ละ
ของการท่องเที่ยวด้วยซ้ำไปนะฮะเขาบอกว่าขนาดตอนนี้เราไปดูว่าเวลาที่เราศึกษาว่ามันได้หรือเสียมันเครียดยอมรับว่าเครียดเราจะต้องไปดูความคิดเห็นของนักวิชาการ
ทำไมไม่คุยกันเนาะ
ค่ะ
ของนักการเมืองซึ่งต้องยอมรับนะฮะ
คุยกันดีๆมันก็น่าจะได้นะ
คุณพิธาหมอเก่งหรืออะไรเขาทำเรื่องนี้
ลูกก็ต้องมา
ในการอภิปรายเมื่อวันที่ 27เขาพูดไปค่อนข้างจะชัดเจนพอสมควร
ดูพ่อติดคุกมาเห็นแม่ตาย
ว่าเฮ้ย สรุปแล้วเนี่ย
จนเป็นหนุ่มเป็นสาวหมดแล้ว
ถ้าสมมติรัฐบาลเนี่ยเขาร่วม CPTPP เนี่ยประชาชนอาจจะเดือดร้อนนะ ประชาชนเนี่ยอาจจะเดือดร้อน
มันน่าจะดีกับกลุ่มที่เป็นนักลงทุนหรือว่าคนที่แบบทำในอาชีพอีกแบบหนึ่ง
ถูก เอาง่ายๆมันดีสำหรับกลุ่มที่ คนที่มีเงินถุงเงินถังนะ
ใช่ใช่
ถ้าคุณมีเงินถุงเงินถังนะ
สำหรับนักลงทุนเลย
ไม่คือพวกนายทุนน่ะจะได้
เนี่ย
กินข้าว
ประโยชน์เอา
ใช่
ถูก
ง่ายๆคือพวกนายทุนจะได้ประโยชน์ใช่ไหมล่ะแต่ว่าประชาชนเนี่ยคงเสียประโยชน์
5 นาทีพอแล้วมั้ง
ใช่
<laughs> เดี๋ยวจะเบื่อเนาะ
รวมถึงเกษตรกรเนี้ยก็จะเสียประโยชน์เยอะหน่อยเพราะว่ามันมีเรื่องของการพวก
โดยเฉพาะ
เดี๋ยวต้องขอตัวไป
ทำพืชพวกต่างๆนานาเมล็ดต่างๆนานาที่แบบว่า
กินให้หมดก่อน เพราะว่า
ต่อไปมันจะลำบากไงพวกยารักษาโรคอะไรมันก็จะแพงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
คือการปลูกผักเมล็ดพันธุ์
สินค้าเกษตรกรก็แพงขึ้น
นะเอาง่ายๆคือการปลูกผักเมล็ดพันธุ์เนี่ยซึ่งมันน่ากลัวที่สุดหรือแบบว่า
มีภารกิจเยอะอะค่ะวันนี้ก็
ความหลากหลายทางชีวภาพต้นทุนของเกษตรกรทั้งหมดทั้งมวล
แค่ 5นาทีพอเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Sister Story ด้วยนะคะ
มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวพอสมควรเพราะฉะนั้นเราอาจจะเครียดแล้วก็คิด ลองลุ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละเขาบอกทำไมคนไทยควรจะต้องนั่งฟัง CPTPP มันคือผลประโยชน์ของทุกคนเลย
เหงาๆก็เข้ามาคอมเมนต์ ได้นะคะ ว่าอยาก จะได้สูตรอาหารอะไร
ว่ามันจะผล
ยิ่งปากท้องทุกคนต้องกินข้าวทุกคนต้อง
หรือว่า
จริง
กินกล้วยทุกคนก็ต้องกินผลไม้นะแม่ผมว่า
อยากจะให้ทำอะไร
คือต้องคิดดีๆก่อน
ถ้าทำได้ก็จะทำให้ดูนะ
ก็ต้องช่วงนี้ก็ต้องศึกษากันนะคะ
เพราะว่า everything jingle bell มากเลย
แล้วนี่เขาคาดการณ์ว่าเขาจะ
สิงหาคม
เพจนี้
เนี่ยเราจะได้ลุ้นว่า
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ
เราเนี่ยจะร่วม CPTPP หรือเปล่าซึ่ง
เพราะว่า
อืม
เอาง่ายๆ
เอาแล้ว
กินเสร็จก็ต้องออกกำลังกาย
นายกรัฐมนตรีไทยนี่ไง
อย่างเงี้ย
รักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะ
วันนี้ อย่างพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กนะเขาแสดงจุดยืนของพรรคก้าวไกลเลยว่าการที่ประเทศไทยเป็นสมาชิก CPTPP เนี่ยซึ่งจะทำให้มีผลกระทบหลายอย่างนะโดย
สวัสดีค่ะ